ร้อนขนาดนี้มาหาอะไรเย็นๆกินคลายร้อนกันดีกว่าค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนู น้ำแข็งไสปังนมเย็น เอาดีๆก็น้ำแข็งไสนั่นแหละ แต่ว่าอัปเกรดให้มันดูหรูหราน่ากินขึ้นมานิดนึง มีสอนทำซอสสตรอเบอรี่แล้วก็ซอสไมโลลาวาด้วย เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย มาเริ่มที่วิธีการทำซอสไมโลลาวาหรือว่านมเหนียวไมโลก่อนนะคะนำผงไมโลหรือผงโอวัลตินก็ได้มา สองร้อยสามสิบ กรัม ป้าใช้แบบธรรมดานะจ๊ะ ไม่ได้ใช้แบบ ทรี in วัน เติมนมข้นหวานยี่ห้ออะไรก็ได้ลงไป หนึ่ง กระป๋อง หรือ สามร้อยแปดสิบแปด กรัม ตั้งไฟอ่อน คนจนกระทั่งผงไมโลละลาย ตั้งไฟทำไมอะป้า ไม่ตั้งไฟได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าตั้งไฟแล้วเนี่ย มันจะคนผสมได้ง่ายกว่า คนคนคนไปเมื่อไมโลกับนมข้นหวานเข้ากันได้ประมาณนี้ เติมนมข้นจืดลงไป หนึ่งร้อย กรัม นมข้นจืดหน้าตาแบบนี้นะคะ มีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเดือดเบาๆ จากนั้นก็ยกขึ้นจากเตา เทใส่ชาม พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้งาน ในระหว่างที่พักเราสามารถแวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะได้นะคะ หรือจะไม่คนก็ได้แล้วแต่ หลังพักเราจะเห็นเหมือนเป็นฟองขาวๆ หรือว่าเป็นฝ้าๆลอยอยู่ที่ผิวด้านบนของเจ้าไมโลเหนียวหรือซอสไมโลของเรา เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็แค่คนๆๆให้เข้ากันก็นำไปใช้งานได้แล้ว โอเค เดี๋ยวถัดมาเรามาดูวิธีการทำซอสสตรอเบอรี่กัน นำน้ำตาลทรายมา สองร้อยเก้าสิบ กรัมเพิ่มได้ลดได้ขึ้นกับรสชาติของสตรอเบอรี่ที่นำมาใช้งาน น้ำ สามร้อยหกสิบ มิลลิลิตร คนคนคนต้มจนกระทั่งเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมด ใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไป สี่ร้อย กรัม สตรอเบอรี่แช่แข็งอันนี้ป้าซื้อมาจากแมคโครนะคะ ถุงหนึ่งเนี่ย แปดสิบห้า บาท เออ มันจะมีสองยี่ห้อค่ะ รู้สึกจะเป็น แปดสิบห้า บาทกับ เก้าสิบเก้า บาท ก็เลือกเอาตามที่ชอบแล้วกันนะจ๊ะ ปิดเตา แช่สตรอเบอรี่ทิ้งไว้ในน้ำเชื่อมแบบนี้เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อครบ หนึ่ง ชั่วโมง ตักเนื้อสตรอเบอรี่ออกมา ตักออกมาแล้วก็เอาไปทิ้ง เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ตักออกมาแล้วก็เก็บไว้นะ เดี๋ยวจะเอาไปใช้ในขั้นตอนถัดไป นำแป้งกวนไส้มา ห้าสิบ กรัม เติมน้ำสะอาดลงไป สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร คนแป้งจนกระทั่งละลายหมด เทน้ำแป้งที่ละลายดีแล้วลงไปในกระทะ ใส่เกลือสักสองหยิบมือ แล้วก็ถ้าอยากให้ตัวซอสสตรอเบอรี่มีสีแดงสวยขึ้นให้หยดสีผสมอาหารสีแดงเพิ่มลงไปด้วยนะ เปิดเตาใช้ไฟอ่อน คนคนคนจนกระทั่งตัวน้ำซอสเปลี่ยนเป็นสีใสๆ เมื่อน้ำซอสใสแบบนี้แล้ว นำเนื้อสตรอเบอรี่ที่เราแยกไว้เทกลับลงไปในกระทะ ที่เราแยกเนื้อสตรอเบอรี่ออกมาก่อน เพราะว่าเราไม่อยากให้เนื้อของเขาเนี่ยเละเกินไปค่ะ เมื่อใส่เนื้อสตรอเบอรี่ลงไปแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดเบาๆ จากนั้นยกลงจากเตา ใส่น้ำมะนาวลงไป สองถึงสี่ ช้อนชา คืองี้เนื้อสตรอเบอรี่แต่ละยี่ห้อแต่ละล็อตมันเปรี้ยวไม่เหมือนกันนะคะ แนะนำว่าให้ค่อยๆเติมน้ำมะนาวลงไปครั้งละหนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันแล้วชิมดู ถ้ายังไม่ถูกใจค่อยเติมเพิ่มนะคะ คนน้ำมะนาวให้เข้ากันดีกับซอสสตรอเบอรี่ เทใส่ภาชนะที่ต้องการพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้ ซอสตัวนี้จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ สดชื่นดี ถ้าเกิดว่าจะไม่ใช้ใส่ในน้ำแข็งไสใช้ราดขนมก็ได้ค่ะ คำถามสุดฮิตป้า เครื่องทำน้ำแข็งไสซื้อที่ไหนกี่บาท ตัวนี้ป้าซื้อมาน่าจะปีสองปีแล้วล่ะค่ะ พันนิดๆนะ ซื้อมาจาก Shopee ใครอยากได้เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ การจัดร้านวันนี้ค่ะ ป้าเตรียมเครื่องมาเพียบเลยนะคะ มีทั้งพวกเยลลี่มัชเมลโล่ต่างๆ ขนมปังหั่นเป็นชิ้นมันเชื่อมเฉาก๊วย วุ้นมะพร้าว ข้าวโพดลูกชีสสตรอเบอรี่สด แห้วในน้ำเชื่อม ขนมต่างๆก็มีค่ะ อันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะคะ พวกเครื่องน้ำแข็งไสต่างๆที่ป้าใช้ในคลิปวันนี้เนี่ย แมคโครมีขายตามตลาดก็มีขายค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นสับปะรดสดแล้วก็แตงโมสดค่ะ คือเครื่องพวกนี้ปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบนะคะ ตัวถาดป้าซื้อมาจากไหนเนี่ยถาดใส่เครื่องสั่งมาจาก Shopee ค่ะ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์แล้ว ถ้วยที่ป้าใช้วันนี้เป็นเบอร์ ที บี ห้าเจ็ด นะคะ แพ็คหนึ่งห้าสิบใบราคาประมาณแบบสี่สิบกว่าบาท ตามร้านบรรจุภัณฑ์มีขายร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ก็มักจะมีขาย หาเบอร์นี้ไม่ได้ใช้เบอร์อื่นก็ได้ค่ะ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ ถัดมาค่ะ วัตถุดิบอื่นๆที่เตรียมไว้ก็จะมีน้ำหวานจะใช้เป็นเฮลบูบอยก็ได้ หรือว่าจะใช้พวกซันนี่บอยอะไรแบบนี้ที่ราคาถูกกว่าก็ได้ ส่วนอันนี้จะเป็นนมข้นหวาน ใครอยากลดต้นทุนในส่วนของน้ำแดงใช้เป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็นนมข้นจืด เพราะว่าป้าจะทำเป็นปังนมเย็นนะ ถ้าจะทำเป็นน้ำแข็งใสธรรมดานมข้นจืดไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ นมข้นจืดมีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ถัดมาอันนี้จะเป็นแก้วตวงนะ ป้าจะเอาไว้ตวงนมข้นจืด อีกหนึ่งส่วนที่ป้าจะเตรียมไว้นะ จะเป็นถ้วยที่มีลักษณะโค้งๆหน่อย เอาให้มันมีขนาดเล็กกว่าถ้วย ที บี ห้าเจ็ด ที่เราจะใส่ตัวน้ำแข็งใสค่ะ ถ้วยอันนี้ไม่มีเบอร์นะคะ ป้าก็เอาถ้วยแบบที่ใส่ของกินที่บ้านล่ะค่ะมาทำให้ดู ตักน้ำแข็งใส่ลงไปในเครื่องบดน้ำแข็งนะคะ กดคันโยกลงมาเอาถ้วยที่จะใส่น้ำแข็งใสมารองน้ำแข็งประมาณครึ่งถ้วยก่อน กดกดน้ำแข็งให้แบนลงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นใส่เครื่องที่ต้องการได้เลยค่ะ เราอาจจะให้ลูกค้าเลือกเครื่องสักแบบ สาม อย่าง สี่ อย่าง แล้วก็ถ้าอยากได้เครื่องเพิ่มก็คิดอย่างละ สาม บาท ห้า บาท สิบ บาทอะไรแล้วแต่นะคะ ตวงนมข้นจืดใส่ลงไปประมาณ สามสิบมิลลิลิตร คือน้ำแข็งใสอันนี้ป้าจะไม่ทำให้แบบหวานเจี๊ยบอะค่ะ มันจะออกแนวนมเย็นนัวๆหน่อยหวานละมุนละมุนไม่หวานจัด บีบน้ำแดงหรือน้ำสีต่างๆที่ชอบลงไป อันนี้ไม่ได้ตวงนะคะ กะกะเอา นำเจ้าถ้วยเล็กโค้งๆที่เตรียมไว้ค่ะ มากดน้ำแข็งใส่ลงไปอัดให้แน่น เอาให้เต็มถ้วย จับน้ำแข็งคว่ำโบ๊ะลงไปในถ้วย บีบน้ำแดงหรือน้ำสีต่างๆเพิ่มด้านบนอีกเล็กน้อย ชอบหวานมากก็ใส่เยอะได้นะคะ แล้วแต่ ใส่นมข้นหวาน ซอสไมโลหรือซอสสตรอเบอรี่ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อน ซอสไมโล ซอสสตรอเบอรี่ป้าเอามาทำเป็นท็อปปิ้งเพิ่มเติมเฉยๆให้มันดูน่าสนใจค่ะ ใครไม่อยากทำ ใครไม่ชอบไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ตัดทิ้งได้เลย เพื่อให้น้ำแข็งใสของเราดูแตกต่างนะคะ ป้าจะบีบวิปครีมลงไปด้วย วิปครีมอันนี้เป็นของซันวิปนะ นำมาตีจนกระทั่งขึ้นฟู ใส่ถุงบีบ ใส่หัวบีบ แล้วก็เอามาบีบลงไปด้านบน ตกแต่งตามชอบ โดยป้าจะใช้คุกกี้เจ้าหมีหนึ่งชิ้น แล้วก็เจ้าขนมแท่งๆอันเนี้ยค่ะ หักแบ่งครึ่ง แล้วก็เสียบลงไป โรยเรนโบว์ วางมัชเมลโล่หรือเยลลี่อีกหนึ่งชิ้น เสร็จเรียบร้อย อารมณ์จะเหมือนกินน้ำแข็งใสนมชมพูเลยค่ะ อร่อย อย่าลืมเสียบช้อนให้ลูกค้าด้วยล่ะ มาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบซอสไมโลลาวาหนึ่งสูตร แปดสิบสาม บาท ต้นทุนวัตถุดิบซอสสตรอเบอรี่หนึ่งสูตร ห้าสิบสี่บาท ห้าสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วย ถ้วยละช้อนตีไปบาท ยี่สิบ สตางค์ น้ำแข็ง สอง บาท เครื่องที่ใส่ลงไปด้านในตีไป หก บาท นมข้นจืด หนึ่งบาท แปดสิบ สตางค์ น้ำแดง สี่บาท ห้าสิบ สตางค์ น้ำแดงเฮลบูบอยไม่ถูกนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าอยากลดต้นทุนใช้เป็นพวกน้ำเชื่อมเพิ่มได้ แล้วก็ลดปริมาณน้ำแดงลง นมข้นหวาน หนึ่งบาท ยี่สิบ สตางค์ วิปครีม สี่บาท ห้าสิบ สตางค์ ของตกแต่งด้านบนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ เยลลี่ เรนโบว์ ใดๆก็ตามตีไป สองบาท สามสิบ สตางค์ ซอสไมโล สามบาท แปดสิบ สตางค์ ถ้าเกิดว่าเป็นซอสสตรอเบอรี่เนี่ย หนึ่งช้อนมันจะถูกกว่านี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ อ่ะ ถ้าคิดตามนี้ก่อนต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาท สามสิบ สตางค์ โหป้า ต้นทุนแพงเวอร์มาก ขายไม่ได้หรอก บอกไงดีเนาะ ก็ต้นทุนทั้งหมดนี้นะคะ คิดโดยอิงจากหลักความเป็นจริงแล้วนะ เพราะว่าสมัยนี้ของแต่ละอย่างไม่ถูกเลยนะลูกนะ ถ้าคิดว่าแพงไปไม่เหมาะกับสถานที่ที่เราจะขายก็ลองปรับเปลี่ยนวัตถุดิบดูค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ย้ำอยู่เสมอๆ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้นะ คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจิปาถะอื่นๆ ราคาขายขายกี่บาทดี นั่นสิช่วยป้าคิดหน่อยได้ไหมคะ ว่าจะขายถ้วยละกี่บาทดี แล้วก็พิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์นะ วันนี้ป้าหนึ่งลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า